โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในแมปกระโดดนะครับ เสียงผมจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ไม่สบายครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ผมเพิ่งโหลดมา ผมไม่รู้เลยว่าผมต้องไปทางไหน น่าจะไปทางนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือ checkpoint น่าจะเริ่มตรงนี้แหละมั้งเพื่อนๆ ไปกันเลย ปั๊บปั๊บ โดดไปแล้ว ใช่แหละผมว่า ไง ฮึบ เรียบร้อย เราต้องลงมาข้างล่างเลยนะ นี่ด่านที่2นะครับ เดี๋ยวนะเธอนั่นลาว อ๋อ ให้กระโดดกลับไป ครับ จึ๊บอุ้ย เรียบร้อยเลยผม ไม่ ผมมันต้องไปเริ่มใหม่เลยนี่หว่า เดี๋ยวด้วย1 2นี่เราเกียนเลยครับ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ แต่มันเข้าไม่ได้นี่หว่า ไปละ ผมต้องไปเริ่มใหม่เลยเว้ย เปิดไม่ได้ด้วยประตู ไม่เป็นไร แล้วเราเข้าไปเริ่มใหม่เลย ไป อ๋อ นี่มันให้เปิดไว้ โอเค ผมเข้าใจละ ฮึบ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อีกแล้วว่ะ โอ้ยด่านแรกก็ไปไม่รอดแล้วว่ะ ไม่ เฮ้ย เฮ้ยอะ ฮึบ ผมว่าผมตายว่ะ เดี๋ยวนะ ไปโดดข้างล่างแล้วเปล่าวะ เฮ้ย มาวะ มันมาวะ เฮ้ย ผมจะตายแล้ว เปิดไว้ก่อนเลย จะตาย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมปิด เสียงอันนี้ก่อน ปิดไงวะเพื่อน แล้วมัน ปิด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 ให้หมดปิดให้หมด นี่ เราค่อยตายเลยวะ <laughs> เอาใหม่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 มาผมจริงจังละผมเล่นจริงจังละ ไปไปไปเฮ้ยเราไปทางนู้นได้นี่หว่า เดี๋ยวเกียนเนี่ย ขึ้นไปแล้ว มับ นี่ ผมไม่เล่นนานผมไม่รู้มันต้องปีนยังไงวะ ปึ๊บนี่ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย กดชิปนะกดชิป เดี๋ยว ฮึบ กดชิปนี่ว่า กดชิปมันจะนี่ไงกดชิปมันจะเป็นอย่างนี้ไงครับ ทางเข้าอยู่ไหนวะ นะ ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย แล้วกดชิปก่อนเว้ย ชิปปุ๊บ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กระโดดทีหนึ่งนี่ไง เฮ้ย นี่ เฮ้ย ตรงนี้ก็กระโดดล่วงไปแล้ว เอาใหม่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  ไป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  เฮ้ยทำไมผมอ่อนจังวะ เดี๋ยวนะ โอ้ยนี่มันแค่ด่าน2เองนะเว้ย เฮ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ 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 เฮ้ย อีกแล้ววะ ผมแย่นะผมแย่ผมแย่ นอนได้ไหมเนี่ย ไปแล้วผมไปทางลัดดีกว่า อุ้ยนี่แค่ด่าน2อะเนี่ย ไปแล้ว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  เอ้า ว่าผมเล่นงี้ดีกว่า เล่นงี้น่าจะกะง่ายกว่าว่ะ นี่ไง ฮึบ มันก็เหมือนเดิมนี่ว่า ขึ้นก่อนกดชิป ชิปปุ๊บกระโดด ฮึบ ผมกดชิปทำไมวะอ๋อมันเดินได้นี่ว่าเดี๋ยว นี่เราลงนี่เลย ปั๊บนี่ จบ ปึ๊บ โดดกระโดดไว้กระโดดไว้ โดดไว้โดดไว้นี่ไงกระโดดไว้ผมไม่ถนัดว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ โหแค่ด่านสองอะเนี่ย ฮึบอ้าวทำไมมันไม่เกาะ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเช็คขี้มูกก่อน ไปแล้วเรา ขึ้นก่อน จึ๊บ ปั๊บกระโดด รอบนี้ผมทีเดียวผ่านเลยทำโชว์นี่ไง มึบ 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 นี่ เนี่ยมันไม่กระโดดว่าอะไรวันนี้ ทำไมทำไมทำไม ผมเคลียร์โต๊ะก่อน ตายไม่ได้แล้วผมต้องตายไม่ได้แล้วผมต้องไปให้ได้ แค่นี้ผมยังไม่รอดเลย ฮึบ มันไม่เกาะว่ะ เฮ้ย เกาะให้ฉันหน่อยตี แค่ด่านสองเองนะเนี่ย ด่านสองก็ไม่รอดแล้วไปยังเซียน ไปยังเซียน ไปยังเซียน ปึ๊บ นี่ผมเริ่มจับทิศได้แล้วปึ๊บ เรากดชิปให้หมดไปแล้วเราก็กระโดด สุดยอด อย่าพึ่งนะ นี่ไง กดชิปหมดทางเรากระโดด ปึ๊บเรียบร้อยแม่ผมสุดยอด อย่าล่วงก็พอ พอยไว้ก่อนเลย ด่าน3แล้วว่ะ ไปไหนต่อ เนี่ย ผมรู้สูตรละ แล้วมันจะให้ผมไปไหน โอ้โห โอ้โห จะไปยังไงวะ เดี๋ยว มืดแล้ว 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 ไหนวะ เดี๋ยว นี่ไง เฮ้ย ผมรู้เคล็ดลับแล้ววะ เดี๋ยว ฮึบ เฮ้ย อ้าย อ้าย กดปล่อยชิป ปล่อยชิปปุ๊บ หมดทางกระโดดปุ๊บ ไป ฮึบ ชิป ชิปหมด หมดกระโดด ปุ๊บ กระโดด ชิปถอยมาก่อน ฮึบ เลยว่ะเพื่อน มืดตึ๊บเลย นอนก่อน หวานหวานนี่ หวานหวานนี่ด่าน3เอง ไปแล้ว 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 อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ ด่าน3เองว่ะ เอาว่ะ เป็นไงวะ โดด ปึ๊บ ปึ๊บ ชิป ชิป กระโดด ชิป กระโดด กระโดดแล้ว เนี่ย พอมันสว่างแล้วมันค่อยเหมือนเดิมเลย โอ้โห หมดแล้ว ปึ๊บ โดด ฮึบ มาแล้ว โดด โดดดิ มาแล้ววะ มาแล้ว มาแล้ว ผมเลยอีกแล้ว โอ้ย เอาใหม่ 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 โอ้โห คนอื่นนี่เล่นน่าจะผ่านไปไกลแล้ว ใหม่ เอาใหม่อย่างรวดเร็ว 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 โอ้ย จะตายแล้ว ก็คือ อ้าย เอาใหม่ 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 ไปครับ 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 อย่างรวดเร็วครับ อย่ากระโดดลงนะ ไปใหม่ ไปใหม่ ไปใหม่อะไรวะนะ เฮ้ย ชิปก่อน โดด โดด ปึ๊บ ชิปสุด โดด ล่วง ตายเรียบร้อย <laughs> ใหม่ เอาใหม่ ใหม่ เร็วๆๆๆไปใหม่รวดเร็วครับ ครับ ทำเวลาครับ ทำเวลาครับ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งเลย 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 ว่าไงบัว ว่าไงบัว ไปแล้ว ไปแล้ว ผมไปแล้ว โห นี่ก็ด่าน3อะเนี่ย ขึ้นนี่โดดนี่ โดดนี่ผมจะลองไม่กดชิปก็ไม่อยู่นี่หว่า เดี๋ยวนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ หมดกระโดด มา ปึ๊บ มันไม่อยู่อ่ะมันเป็นอะไรอ่ะมันเก็บทรงไม่ค่อยอยู่อ่ะ ถ้าเรากระโดดไปเฉยได้ไหม ล่วงไงเนี่ยกระโดดไปเฉยไปอย่างนี้แหละ ไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็ว ปฏิบัติการ อย่างรวดเร็วปึ๊บขึ้น ชิปอยู่ครับยังชิปอยู่ เฮ้ยเอ้ยผมเลยครับว่าหรือว่าไม่ต้องวิ่งวะ เดี๋ยวเราไม่ต้องวิ่งเดี๋ยว เนี่ยโอ้โหวิ่งนี่หว่า ไม่วิ่งแล้วผมไม่วิ่งแล้ว โดดธรรมดาแหละ เนี่ยเนี่ยโดดธรรมดานี่หว่า ผมวิ่งว่ะ เนี่ยโอ้แจ๋ว ไหนไหนไหนเดี๋ยว เพิ่งเดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย ผมว่าไม่ได้โดดไปทางนั้นว่ะ เอาใหม่ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนี่เป็นไง อ๋อนู่นทางขึ้นโอ้ โดดไปตายซะแล้วไป ไปครับ ชิปโดดครับโดดครับ เดี๋ยวครับหาทางไม่เจอครับ ไปครับ โดดล่วงอีกแล้วครับขอโทษครับ ไปใหม่ครับ ปั๊บ ปั๊บ โดดครับ โดดครับ ชิปแล้วโดดครับโดดครับ ชิปครับชิปหายเลยครับอย่างนี้โอ้โห เดี๋ยวงงครับงงครับแป๊บนึงครับ ไม่ผมกากจังวะ เฮ้ยหรือว่าตรงนี้ต้องวิ่งวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง งงว่ะ ขึ้นก่อนดิ ขึ้นก่อน ปั๊บ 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 นี้โดดนี่ปั๊บ ปั๊บนี่เป็นไง ยอดแล้วผมอะ นี่ ผมมาว่ะ ผม comeback ผม comeback ว่ะ เดี๋ยว ไปทางไหนวะ ไอ้อะ ทำไงวะ ไม่ แล้วก็ ลงนี่ช้าๆรอเลยรอเลย รอเลยครับ ลุ้นว่ะ ลุ้นจัดลุ้นจัดชิปรัวๆครับ ชิปรัวๆครับ ผมมาว่ะผมมาว่ะ วิ่งว่ะวิ่งมันให้วิ่งว่ะ มันให้วิ่งแล้วก็โดดว่ะ ผมมาว่ะผมมาว่ะ ด่านสี่แล้วว่ะ เช็ดน้ำมูกก่อน ผมมาว่ะผมด่านสี่แล้วว่ะ ไอ้ด่านสี่ว่ะ ปึ๊บ แน่ตรงนี้มีเหวนะ หลอกนะไอ้หลอกนะ ไปแล้วไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็วครับ ไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็วครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ ไปยังไงต่อครับ โอ้ย โอ้โห เปลี่ยนฝั่งดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้วะ คือยังไงวะ แล้วผมต้องไปทางไหน นี่เหรอ เฮ้ยมันงงวะเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ไม่มองหน้าวะ มันมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยบานเลย อันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ ไปก่อนไปก่อน โอ้ยแล้วอยู่อย่างสูง ผมต้องไม่ตายว่ะ ผมต้องไม่ตาย ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ก่อนยืนชิปก่อน ปึ๊บ ต้องขึ้นนี่ให้ได้ว่ะ ผมว่ามันได้ไป เชื่อมเด้เห็นนะ ปึ๊บแล้วก็โดดมานี่ ก็โดดมานี่เดี๋ยวผมต้อง นู่นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง ผมต้องเป็นไอ้ไม่ตายว่ะ ผม ไม่น่ารอดว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขึ้นก่อนยังนิ่งก่อน ปั๊บ ต้องก่อนนะ ฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้ขึ้นไงอ่ะ โอ้โหมันต้องวิ่งนี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไม่วิ่งให้ผมวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล็งก่อนปึ๊บ ปึ๊บชิป ปึ๊บ ชิป ไปไหนแล้ววะบันไดตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ นะ comeback ว่ะ คืออะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออก เอาขึ้นนี่แล้วปีนไหนอะ โหเนี่ย ให้มาทำให้งงทำไมวะเนี่ย โห จบแล้ว เดี๋ยว ไงก่อนไงก่อน ไงก่อน ผมกำลังซีเรียสเกมเมอร์ว่ะ ผมตายว่ะ ผมไม่รู้ว่ะว่ามันขึ้นไปยังไงวะไอ้บนนั้นนะ ก่อนเดี๋ยวก่อน อันไหนวะ นี่ตีไปหนึ่งที เฮ้ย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  <laughs> ระเบิดว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ไปแล้ว ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เฮ้ยมันขึ้นมาได้อ่ะ เกินไปเกินไป ไม่ต้องเข้า เดี๋ยวนะ ผมลองขึ้นตรงนี้ดิ ปึ๊บแล้วก็โดดขึ้นนี่ ตรงนี้ก็ง่ายกว่าปะวะ เออเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลย ก็ไปไหนอะ ยังไงอะ คือยังไงต่อเหรอ ขึ้นตรงนี้ง่ายจริง ง่ายแต่งงว่ะ เนี่ย แล้วต้องไปยังไงให้ถึงตรงนู้นวะ ล่วง หรือว่าตรงนี้มี โอ้โหมันซ่อนนี่ว่ะ ฮึบ อ๋อแค่เราขึ้นให้ถูกเสาก็พอแล้วใช่ไหม นอนก่อนดีกว่า มันชักเยอะไปละ ไปจ้า มาอีกแล้วอ่ะไอ้ไม่มองหน้าวะ โอ้แล้วมาอยู่อะไรเสานี้กันเต็มไปหมดเลยเนี่ย อย่ามายิงอย่ายิงฉันอย่ายิงฉัน ผมรู้ว่ะผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมไปแล้ว แค่ มาก่อนละกัน ปั๊บ ฝั่งนี้ นี่กระโดด ฮึบกระโดดชิป ชิปกระโดดปึ๊บชิปกระโดดกระโดดปึ๊บ ขึ้นนี่ ชิปปึ๊บ ล่วงว่ะ ล่วงว่ะโอ้โห ไงดีวะ เฮ้ย ผมไม่มองนะผมไม่มอง เนี่ยผมคิดก่อน ยังไงดี แล้วมันลงไปทำไมอ่ะ <laughs> ปั๊บ ขึ้นมาแล้ว ดีจ้า ปึ๊บ แหม ผมรู้แล้วมันต้องไปทางนี้อย่ามาแกล้งผม ไม่ได้หรอก ง่ายปะ ผมจะไปยังไงตรงนู้นอะ ยังไงก่อน ยังไงก่อน โดดยังไงไม่ให้ล่วงแบบนี้วะ เดี๋ยวนะ ปั๊บ ผมต้องไปนู่นเลยเหรอ ผมกระดายใจวะ ผมกระดายใจ ไปนะ ขึ้นยากจังวะ ไปแล้วไปแล้ว ผม come back หรือเปล่า ผมไม่ ทำไม ตีตัวบน เฮ้ยระเบิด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 ขี้เกียจเดินขี้เกียจเดิน อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เฮ้ยมันขึ้นบันไดไม่เป็นวะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ผมอยู่กับด่าน4มาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมมาว่ะ ผมมาว่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยยับมาว่ะ เฮ้ย มาว่ะไปแล้วไม่รอแล้ว มาว่ะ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 สุดยอด โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วยังไง ต่อสิ อ๋อ ปึ๊บ ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนปึ๊บ ชิปแล้ว ชิปอีกทีนึงฝั่งนู้น เนี่ยผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลยแบบนี้ไอ้เหี้ยมันยากว่ะ เรา เอาลงไปเลยได้ไหม เนี่ยพอมันขึ้นไปใช่ป่ะ <laughs> เอาเกียนเด เราก็เกียนเดเราเกียนเดไงเราผ่านแบบ เราแบบไม่ต้องไอ้นั่นอ่ะ คือเราสุดยอดแล้ว มี2/1อีกเหรอ โอ้ย ขึ้นไงอ่ะ เฮ้ย แหม อย่านะอย่านะ ฮึบ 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 มา ฮึบ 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 ผมไม่ได้เทปตรงนั้นว่ะ โอเค ว่า EP นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนละกัน โหก็2 ชั่วโมงแล้วนะ กับด่านไอ้ด่าน5ด่านเนี่ย5ด่านที่ผมเกรียนด้วยนะ ไม่ได้ ผมไปเล่นกับมันเดี๋ยวไม่ค่อยชอบหน้ามันว่ะ ผมไม่ค่อยชอบหน้ามันว่ะ ผมไม่ชอบหน้ามันว่ะ ผมไม่ชอบหน้า ผมไม่ชอบหน้ามันว่ะ อ่ะดี มาดีมาดี มาดี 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 เอ้ย ไม่ชอบหน้ามันว่ะ เออ ผมตายแล้ว โอเค กราบสวัสดีแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้ามาต่อ part 2 part 2ก็คือด่าน2นั่นแหละ 2/1นั่นแหละ เออ ที่มันเป็นทะเลทราย เมื่อกี้ นั่นแหละ แล้วมาเจอกันใหม่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไม่แชร์ได้ กดไลค์ก็พอ แล้วก็ดูเยอะ ดูไปเลย ดูไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ตัดด้วย ผมเก่าจัด เฮ้ย แล้วผมจะเข้าไปเริ่มมันนั้นยังไงอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง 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 มาก่อน มาก่อนนะ นี่ สุดยอด โอเคครับ EP หน้าเรามาลุยทะเลทราย อันนี้กัน โอเคครับ ผมขึ้นบันไดไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นบันไดก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม see you ครับ